ก็ อริยสัจ คือทุกข์นี้มีอยู่ ไม่ใช่ผมหลอกจะบอกให้รู้ เรื่องจริงมีอยู่จะขยาย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมี คำกล่าวชี้ชัด ทรงตรัสรู้อริยสัจ ได้อย่างหมดสิ้น สงสัย รู้ว่าสุขทุกข์ อุเบกขา ต่างประมวลมาถึงทุกข์ ตรัสถามสาวก ว่าทุกข์สุข นั้นมัน เป็นทุกข์ใช่ไหม สาวกตอบไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ชัดๆตามพุทธบัญญัติ บรรยาย